ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ใช้หัวอะไรในการทำหัวใหม่ทุกเคสไหมคะ เข้าใจเลยค่ะ คนที่คอมเมนต์อันนี้นะ ปกติแล้วเนี่ยตัวโปรแกรม Ultherapy เนี่ยค่ะ มันจะมีหัวทั้งหมด 3 ความลึกหัว 1.5 มิล หัว 3 มิล แล้วก็หัว 4.5 มิลค่ะ ซึ่งปกติแล้วในแต่ละหัวเนี่ยจะมีประมาณ 2,400 ลายนะ ซึ่งเวลาที่เราทำใน 1 เคสนะคะ หมอจะสแกนดูหน้าคนไข้ก่อนว่าชั้น SMAS หรือชั้นที่มีผลในการยกหน้าของคนไข้หมอเนี่ยอยู่ที่กี่มิล สมมติว่าอยู่ที่ 4.5 มิลค่ะ หมอจะเลือกเอาหัว 4.5 มาทำให้กับคนไข้ แล้วในหัว 4.5 ใน 1 หัวจะมีประมาณ 2,400 ลาย ฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไข้หมอซื้อแค่ 600 ลาย หมอต้องทำ 2,400 ช็อตไหมไม่ต้องเธอ ฉันก็ทำแค่ 600 ลายไง ฉะนั้นเนี่ยหัวที่เหลือช็อตที่เหลือก็เอาไว้ทำเคสอื่นค่ะ ซึ่งปกตินะคะ การทำ Ulthera เนี่ยเราสามารถใช้หัวเดิมในหลาย ๆ เคสได้อยู่แล้ว เพราะมันไม่ได้โดนเลือดโดนอะไรของคนไข้เนาะ มันสามารถเช็ดหัว sterile ใหม่อีกรอบหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนหัวใหม่ แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนหัวใหม่นะทำได้นะคะ แต่ต้องซื้อหมอ 2,400 ลายค่ะ
ว่าไม่สวย ไม่ใช่ว่าไม่หล่อ